นี่เล่นได้นี่ครูสนั่นเลยครูหมดทุกตัวเลย
อ้าว สวัสดีคร
ตีเนี่ยไม่เห็นครู
ั บ เจอกันอีกแล้วครับพี่น้องกับช่อง Jassada Sangdee ครับผมวันนี้ มาเยี่ยมบ้านช่างหลังแล้วครับวันนี้ โอ้โหนก ชุดนี้ผมให้มาครับผม1 2 3นะครับให้มาทั้งกรงเลย ครับพี่น้องหลังบ้านก็มีครับ หลังบ้านนะครับ พี่น้องครับผม3 4 5 6ตอนนั้นเข้าคู่ครับผม7 8 9 10อยู่ข้างนอกครับเอา เดี๋ยวไปชมของดีครับพี่น้องไปชมของดีครับวันนี้ ครับพี่น้อง บ้านช่างหลัง ซ่อมรถนะครับซ่อมรถลงแม็กเปลี่ยนยางนะครับกระทะมากับรถก็มีเยอะแยะครับพี่น้อง พอได้ครับวันนี้มาชมนก นะครับมาชมนกบ้าน ช่างจัดทรง ล้อแม็ก นะครับ โอ้ตัวแรก โอ้ นกตัวนี้ยังไงครับพี่น้องเนี่ยยังไงเนี่ย ถ่ายขนครับพี่น้องอ๋อ สองข้าง ถ้าเป็นภาษานกเขาเรียกนะครับ เขาเรียกราหูอมจันทร์ครับผม และ ราหูอมจันทร์และก็อีกอย่างหนึ่งก็เรียก
ไอ้
ชูซับ
นี่บัวใหญ่ อันนี้เป็นนก
นกต่อ
ต่อครับ
ช่างหลังสวัสดีครับช่างหลัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม นี่ครับผม แต่ไหนตัวไหนนกต่อ
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่หางไม่หักเลยนะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
โอ้ เอ้า โอ้นกคือมีแต่ตัวด่างๆเหรอวะนกไหม ฮะ โอ้ตัวนี้ก็ โอ้ ตัวนี้ก็ปีกด่างครับผม ทรงสวยครับพี่น้องครับผม ตัวแรก ตัวนี้เขาเรียกอะไรบ้างนะช่าง
ชูซับครับตัวนั้น
ชูซับ
ตัวนี้บัวใหญ่ครับแล้วก็มีราหูอมจันทร์
ราหูอมจันทร์
อันนี้นก มีอายุหน่อย
เดี๋ยวดูตัวแรกนี่มัน
ตัวนี้ดิวตันเสียงใหญ่
ตัว
นก5-6 ปี
ไม่ตัวนี้แม่มาจากไหนนะ
โคราชครับ
โคราชใช่ไหม
ได้เพื่อนมาได้ของเพื่อนมาจากโคราช
เพื่อนมา นกกี่ปีแล้ว
ตัวนี้นกประมาณ ปี8 เดือนถึง2 ปีครับ
มันเป็นนกเฉลยหรือเป็นนกต่อ
เป็นนกทำแล้วครับฝึกได้2-3 ที แต่ตัวนี้เอาน่าจะเอาดีครับตัวนี้คูลุ่มเลย
ชูซับใช่ไหม
ครับ
โอ้ชูซับราหูอมจันทร์เนาะมันพี่เห็นอีกตัวหนึ่งมัน
นี่ครับตัวนี้จะเป็น ตัวนี้จะข้างเดียวนี่
ตัวนั้นข้างเดียวครับผม ตัวนี้ก็ ราหูอมจันทร์ตัวนี้ทรงสวยลายสวยตัวนี้
เอาไป2 ทีไม่ร้องเลยเขานะในพุ่มร้องเลยแต่ผมมาหักสายไฟไง หักสายไฟไม่ยังไม่ร้องครับพยายาม
มัน มาจากไหนตัวนี้
เหมือนกันครับมาที่เดียวกันเลย
มาที่เดียวกันเอ๊
ครับ
นก ตัวนี้เอาจัดเลย ตัวนี้เอาแน่เนี่ย
อะไรนะครับ
ตัวนี้เอาแน่ตัวนี้จัดดูปากดูตามัน
ครับ
เนี่ยตัวนี้เอาแน่ นะนกต่อตัวเนี้ย
ใช่ครับ
ตัวนี้นกต่อ
หลักๆเลยครับตัวนี้
หลักเลยใช่ไหม มาจากไหนครับเนี่ย
ตัวนี้เพชรบูรณ์ครับบ้านที่บ้านเลย
ตัวนี้เพชรบูรณ์เพราะว่าช่างหลังอยู่เพชรบูรณ์นะครับพี่น้อง
ตัวนี้แน่นอนคารมแน่นอนเลยครับ
โอ้ นะ
ไม่ทิ้งนก
ดูตามัน โอ้ดูตามัน
แต่วันนี้มันดูมันทำไมมันนิ่งกันจัง <laughs> ปกติครูก็ลุ่มล่อมลุ่มล่อมเลย
ฮะ อีกตัวนี้
ตัวนี้เป็นหลิวตันครับ
ริวตันใช่ไหม
ใช่ตันตึกเลยล่ะ
ริวตันที่ว่า
เพชรบูรณ์เหมือนกันนี่มาจากเพชรบูรณ์เหมือนกัน
เล็บมันยาวใช่ไหมที่
ใช่ใช่ครับ
ไม่เป็นไรแต่งมันก็ได้
เนี่ยพอผมตัดแล้วเลือดติ๊บทุกลูกเล็บเลยผมก็เลย
ตันตึกเลยใช่ไหม
ใช่
เสียงใหญ่ใช่ไหม
ที่มันร้อง
พี่เดินเข้ามาตัวนี้ นกแว่นแก้วนะ ตัวนี้นกแว่นแก้ว อยู่ตันแว่นแก้ว
อีกตัวนึงหลิวตันอกล่อง อยู่ข้างใน
ตัวหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวขอชมอีก ดูตัวนี้สั่นดึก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 หนาวเดือนห้า เขาเรียกหนาวเดือนห้านกหมานนกลักษณะนี้
เจ้าของเขาคนแก่เขาเคยอยู่กับเขานะเป็นนกที่ว่าเขาไว้ฟัง คนแก่ตีสี่เขาจะตื่นเร็วแล้วก็ไว้ฟังแบบเวลาเขาเปิดบ้านนะเขาจะร้องเลยตัวแรกแล้วเขาเคยไปใส่พะเนียดทีเดียวแล้วมันติดเลยอักเดียวแล้วมันติดเลย
อืม เหรอ
เขารักมากเลยผมไปรอบมาจนได้
แต่ว่าขนมันยังไม่สุดนะมันอาจจะผัดขนอยู่นะ
ผมมันที่แรกมันกระโดดดิ้นผมไม่รู้มันเป็นที่อะไรผมก็เลย
เออ
ถอนขนมัน
โอ้
ใช่ ตอนที่อยู่กับผมผมนับมันมี10 เส้นอยู่ในกรงเส้นหนึ่ง11 เส้น
อืม แต่ว่านกมันอาจจะมีอายุหน่อยนึง
ใช่ครับ
เออมันอาจจะมีอายุหน่อยนึงนั่นแหละ
แต่น่าจะต่อได้ครับ
แต่ลองหรือยังลองหรือยัง
จะผมว่าจะลองรอหางสุดกันครับ แรกหางมันสั้นมันกุ้นเลย
อืม
เขาใส่กรงพัดลมอ่ะกรงตะข่ายอย่างเงี้ยครับ
เออ
แล้วมันหักหมดเลย
ใส่กรงพัดลมมา
ใช่
เออไม่เป็นไรมันนกมันได้อายุแล้วมันจะเล่นแล้วเนี่ย
โหร้องข่มทุกตัวเลยครับ
เออ สวยสวยสวย ที่เด็ดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ก็มี
นอกนั้นก็พวกนั้นก็
จะเป็นถูกใจตรงนี้พี่
ว้าวว้าว
ถูกใจนกพี่ตัวเนี้ย
ฮะ
ถูกใจนกพี่ตัวเนี้ย
ตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้ครับ น่าจะเล่นได้เลยแหละ
เอาตัวนี้ไปนี่เอา ไงฮะ เล่นไหม
ถ้ามันตัวนี้คือนิ่งอะนกต่อผมเป็นอย่างนี้สไตล์อย่างนี้เลย ไม่ร้องไม่กูถ้าตัวอื่นไม่เปิดก่อน
เล่นไหม เล่นไหม
เอาตัวนี้เดี๋ยวมั้งตัวนี้น่าจะจัดกว่าผมดู
เอาตัวนี้ใส่ดิ ลาหูโอ้ชูซับ ก็ดีแล้วเนี่ย ลอง
ตัวนี้ ปกติหลังบ้านมันคูลุ่มๆเลยนะครับเห็นเนี่ย
ลืมใช่ไหม นกมันกำลังโอ้ แต่ตัวนี้มันผัดขนอยู่ผัดขนอีก
แต่ว่ามันดุมากเลยนะครับ
นะ
เมื่อวานนกไปต่อนกได้มา มันเห็นมันคูแล้วไอ้ทั้งคูทั้งร้องครับ
เมื่อวานนี้ได้มาจากไหน
ได้มันหลังบ้านครับมันไอ้ตัวนี้มันร้องครับมันห้าวมากเลยแต่วันนี้มันไม่ค่อยร้องเท่าไหร่
นะ
วานผมก็เลยเอาไปจับตาดิดนะครับตัวนี้ไล่ไม่เข้าพะเนี่ยนะครับมันจับขนหลุดเต็มกองหมด
นะ ไอตัวไหนนะ
โดนโน้น
<laughs> นกต่อนะพี่น้องครับผม
<laughs> มันเป็นตรงอย่างเงี้ยครับมันตรงเหมือนนกธรรมดาแต่โอ้โห
นกต่อนี่ ไล่ไม่เข้า
ไล่ไม่เข้าครับจับ
ไล่ไม่เข้า
ขนหลุดไปกองหมด
จับเลยใช่ไหม
ร้องเลยนะคือว่าขึ้นปุ๊บร้องเลย
เหรอ
ครับ
ตั้งชื่ออะไรนะไอซาดิส
จริงๆมันชูซับนี่เจ้าของเก่าก็ตั้งไว้ให้อยู่
อืม
สติ๊กเกอร์เจ้าของเก่าเลยเนี่ยผมไม่ได้แกะไม่ได้เป็นกรงมาเลยเนี่ย
นะ
หนึ่งกกเสียงกลางไอ้ใหญ่
หนึ่งกุกเสียงกลางไปใหญ่
เวลาครูมันจะวิ่งรอบสี่ทิศเลย
นะ
ใช่อยู่เจ้าของเก่าแต่ของผมมัน ใช่
ครับ
จะขวัญใจ
ไม่ใช่ถ้ากรงมันสวยก็ให้มันอยู่กรงเก่ามันนะ เอาตัวไหนจะเปิด
มันบินเนี่ยมันไม่ยอมเข้ามันบินแต่ตัวอื่นน่ะละกรงเงี้ยไล่เข้าหมดเลย
ครับ ตัวไหนจะเปิด
ตัวนี้
สวยสวยนะ สวยครับ
อีกตัวนึงก็คู่กันนี่แหละหักคอเข้ามา หลุดออกเข้าป่าไปแล้ว แต่วันนี้มัน ติดมาก
เอาไอ้นี้ไอ้ เฉลยของเจ้าไอ้นี่ครับ เฉลยของเจ้าสตัง นะครับ
ตัวนี้เล่นดีนะผมเข้าตาผมตัวนี้ครับ
เสียงกลางไปใหญ่ไหมเสียงกลางไหม
ใช่ครับ ร้องเหมือน ร้องไม่เต็มแต่ว่ามันเป็นสไตล์ของมันเลย
ครับ
แต่คือเอาดีครับ
สวยสวยสวยลายสวย
พออาบแดดเสร็จผมมาเข้านี่โอ้โหไล่ครูเขา ครูกับตัวนี้
ตัวนี้ก็ เรียวตัน ใช้ได้อยู่ตัวนี้ แต่ว่ามันอาจจะมีอายุหน่อย
ครับ
แต่ถ้าจะเล่น เขาว่ามันเคยได้เฉลยบ้างหรือยัง
มันเคยได้มาตัวหนึ่งเขาว่าแต่แป๊บเดียวเองเขาบอก5 นาทีเขาวิ่งกลับมากินข้าวที่บ้านแล้วเขากลับไปมันติดเลย
ติดเลยใช่ไหม
แล้วเขาก็ไม่เคยขึ้นอีกเลย
อืมโอ้
โอ้เสียข้าว ไม่เป็นไร เนี่ยมันเริ่มนิ่งแล้วตอนก่อนมันโดด
มันโดดใช่ไหม
เขาโดดขึ้น บนเลย
อู้นก
ผมก็เลยไม่เอาออกมันเปลี่ยนที่ไงมันไม่เคยเจอรถวิ่งไง
อืม
มันเดินแบบตุตะตุตะมากเลยเล็บมันยาวแต่ก่อน
นก นกโอ้อายุเยอะพอสมควรนะเขาว่าเท่าไหร่
อยู่เขา5 ปีเขาต่อลงพระเนียดจาก เขาอยู่เขาได้มาจากสะพานหินนะครับสะพานหินบ้านผมพิจิตร
ครับ 5 ปีใช่ไหม
เขาได้ลงมาจากพระเนียดเขาซื้อมาเลย
นกจากพิจิตร
ตอน ใช่เขาซื้อมาเลยมาอยู่กับเพชรบูรณ์บ้านผมอ่ะ 5 ปี
อืม ครับ อืม
5 ปีกว่า
โอ
มาอยู่ผ้มได้ประมาณ2 เดือนเดือนกว่า2 เดือน
อืม เห็นเห็นหางเห็นอะ
กะว่าจะ
เห็นหางมันหักก็เลยถอนหางมันออก
มันหักจำเลย
อืม หักจำเลยใช่ไหม
ผมก็เลยแบบกะว่าจะไม่น่าจะเอาต่อละเอาไว้นกประจำร้านเลย
อืมเนาะดิวตันดิวตัน ดิวตันครับพี่น้องมันคูยังไง
คู่ปกติครับ
คูธรรมดา
ใช่
อืม โอ้สวย นกได้อายุเนี่ยมันจะแบบประมาณนี้แหละครับพี่น้องดูแข้งนะครับแข้ง
อยู่เขาให้กินแค่ข้าวเปลือกน้ำหอม
อ
ผมืก็เลย
ม
เป็นพืชอาหารไก่
มันกำลังจะนั่นแล้วเนาะ มันกำลังจะ
ปกติมันมี หางขาวเส้นหนึ่งนะครับมันหายไป
หางขาวเส้นหนึ่งใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้มีแต่นกไอ้ มีแต่นก มีแต่นกด่างอะไรอยู่เนี่ยมีแต่นกแซมแซมนั่นเลย โอ
ป่าน้อยนะ
้ ก็แต่ตัวนี้จัดเลย แต่ตัวเนี้ยแน่นอนเลย ตัวนี้แน่นอน
ตัวนี้มันร้องคูโอ้โหตนาดแต่พอเข้ามาเนี่ยแล้วไปชับไปขึ้นแต่ไฟไปฝึกมันมันไม่ร้อง
มันอาจจะยังไม่เล่นสายไฟ
ที่แรกดิ้นไอ้ที่แรกไม้แรกดิ้นบอกไม้สองนิ่ง
ครับ ครับ
ไร้ขนแต่ยังไม่ร้อง
ปลูกเดียวใช่ไหม
เดียวครับ
อืมนี่
ตัวนี้
ตัวเนี้
เสียงกลางๆครับ
ยแน่นอน ตัวนี้แน่นอน ตัวนี้แน่นอนเสียงกลางเนาะ
ครับ
ตัวนี้แน่นอน
นกแม่ครับอายุไล่กันกับตัวนี้ครับ
ดูตาดูทรงมันอ่ะ เอาตัวนี้เอาเนี่ยเก่งตัวนี้หลักเลย โอ้นกหลักนิ่งๆเลยครับพี่น้องแต่ ไล่ไม่เข้าพะเนียดสงสัยก็คงจะลอยจับ ใส่พะเนียดนะครับเล่นเฉยได้เฉลยเมื่อวานนี้ได้เฉลยตัวหนึ่ง นะครับ สวยอยู่ นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นชูซับว่างั้นนะครับ ชูซับ แล้วก็ นะครับนี้เฉลยเจ้าสตังค์นะครับผมให้น้องมานะครับให้มาฟรีๆทั้งกรงนี้แหละครับ เฉลยของเจ้าสตังค์ ครับ
ไม่รู้จะดิ้นหรอ กูอยากเปิดกรงเยอะเลยนะ
ฮะ
เด๋ยวตันเสียงกลางไปใหญ่
ตัวไหนี ไหน
อกร่อง
นี่นะ
ครับ
เอา
มันจะดิ้นดิ้นหน่อยมันไปทรงนกดิ้นอ่ะ
โอ้มันทรงนกดิ้นเอาครับดิวตันอีกแล้ว ดิวตัน โอ
พิเศษตรง้มีอกร่อง
ใช่ใช่มันทรงนกดิ้นขาสูงด้วยแหละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเลี้ยงไปเลี้ยงมามันก็
ไม่มันนิ่งนะครับ
ครับ
ผม อยู่ผม ขนหางก็เริ่มสุดแล้วถอนขนหางกัน
ถอนเลยใช่ไหม
ถอน วันนี้
<laughs> มันปากเสียงใหญ่ใช่ไหมเนี่ย
เสียงใหญ่กลางมันใหญ่ครับ
ผมว่าแล้ว ว่าดูปากดูอะไรไอเห็นปากมันเป็นสีชมพูทา
นี่น้ำ B12
เหรอนึก
เห็นมันปุ๊บปัดปุ๊บปัดกันเลย ถ้าต้องให้มันนั่งดีๆมันจะมีอกร่องวิ่งเลย
ว่าทาลิปสติก
อันนี้ หัวมันแต่ก่อนมันก็แทกไงครับมันแตกมันก็เลย
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันธรรมดาแหละนกมันตกใจกรงใหม่ธรรมดาแหละ แต่กรงสวยพอดีเลยเนี่ยกรงนี้สวยพอดีเลย
ลูกผมขึ้นมาเหยียบได้ครับ
อืม
ไม่เป็นไร25 โล
ครับโอ้ สวยแข็งแรงครับ โอ้นิ้วหลิวตันเสียงใหญ่ถ้าเป็นแสดงว่าหลิวตันนี้สองตัวใช่ไหม
ตัว
อืม
อยากได้กูอาร์มเลย
อืม หลิวตัน เดี๋ยวค่อยหาไปเดี๋ยวนกต่อ
อกกล้องก็มีนะจะดูว่ามันกำลังผสมอยู่แต่ว่ามันยังไม่ได้หรอกอยู่กับเสียงใหญ่
อืม
กลางไปใหญ่ไอ้ใหญ่ๆเลยล่ะสองขุกมันร้องกุ๊กกุ๊กกุ๊กกล่อมตัวเมีย
โอ้จะจีกันแล้วเอาเอา เอาเอา
อันนี้ดุนะครับอันนี้ดุ
เอา
อันนี้ดุ
เอา
ตัวทับเนี่ยดุ
เอา
ดุเลยครับ
เอา เอา เอาไหม เอาไหม เอาไหมจะกีกเขาแล้ว กีกแล้วกีกแล้วกีกแล้ว อืม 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 เอา เอาซัดกันแล้วครับ อืม ซัดกันแล้ว อืม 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 อืมอืม เอาใช้กันแล้ว ใช้กันแล้ว โอ้ อันนี้ก็คงจะเป็นรอยจับมาเนาะสนับปีกเนาะ
จับ <laughs> จับว่า
จับเมื่อวานเนี่ยมันเป็นยังไงนะไล่ไม่เข้า
ใช่ ไล่ไม่เข้าก็โดดไปก็บินแม่เอามือเข้าไปจนให้มันเหนื่อยครับแล้วค่อยจับมันออกมา
เหรอ แล้วใส่พะเนียดอ่ะ
แบบนี้ครับไอ้นี่ต้องจุ๊บมันทีนึงนะถึงจะเฉลยเอาจุ๊บมันบอกโลกทำงานวันนี้
น่ะ จุ๊บจุ๊บเลยใช่ไหม
จุ๊บหมอนผมไม่ทิ้งนกครับผมถูกใจตรงนี้คือซื้อมาไม่ทิ้งนก
นะ
พอนกมันจะออดอ้อนของมัน
นะ
ร้อง เรียก
อ่า
ขันโยนมีคู่หนุนด้วยนะ
ครับ นะใช่ใช่มีหนุนคำหนึ่งอ่ะเมื่อกี้เนี่ย มีหนุนขึ้นหน้าอยู่คำหนึ่งแต่ว่ามันก็ต้องดูตอนนกมันเข้าแหละว่ามันจะมีกี่คำมันจะหนุนกี่คำ
นก บางทีเมื่อวานนกติดทำไมมันไม่ขู่มันขันเรียก
อ่า
นกก็ เรียก
อ่า
ไอ้ตัวที่แล้วติดคูเลย
อ่า บางตัวก็เงียบไปเลยก็มี นะครับ บางตัวก็เงียบไปเลยก็มีโอ้ ถือว่าใช้ได้เลยแต่ว่าพี่นี่ไหม ช่างหลังคือสังเกตเห็นหัวอาหารได้ไหม
ไข่นี่
มันคืออะไรสีชมพูเนี่ย
แล้วก็ซื้อมาจากใน YouTube แหละมันเป็นผงแดงๆครับ
นะ
ใส่น้ำใส่ไข่
โอ้โห มีสูตรเด็ด มีสูตรเด็ดแล้วครับ ครับ โอ้ริวตันตัวนี้ แว่นแก้วนะครับ ตัวนี้ริวตันแว่นแก้ว ครับ ตัวนี้ริวตันเสียงใหญ่ นะครับริวตันเสียงใหญ่
เนี่ยครับ
ชูซับนะครับชูซับดาวล้อมเดือนหรือราหูอมจันทร์นะครับ ตัวนี้นกต่อหลักก็ท่ายืนไหม ท่ายืนไหม ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่ครับแน่นตึ๊บเลยครับ
นกต่อตัวใหญ่แต่ตัวโอ้ตัวนี้เอาจริงครับตัวนี้แน่นอนพี่น้อง ตัวนี้ คักขนาดเลยนะ ตัวเล็กๆอย่างเงี้ย จวด ไหน ขอดูหน่อย
ของ
นี่ครับพี่น้องครับผม
อะไรพี่ มันคล้ายๆผงสีแดงครับใส่ไข่ก็ได้เวลาใส่น้ำคนๆแต่ ไม่จะพืชเนี่ยครับ
เลาะลงทุ่งฟาร์มโอ้
นอน
นะครับ มันเป็นยังไง โอ้มันเป็นผง มันเป็นผง นะครับ ได้กลิ่นเหมือน
หอมหอมหอมเลย
นุ่มเนอะอ่ะโอเคครับพี่น้องครับผม โอ้พอดีลูกค้าเข้าครับผม นี่ครับร้านน้องชายผมนี่แหละครับช่างหลังนะพี่น้องครับยังไงก็เอาฝากร้านหน่อยครับ
ครับ สนใจมาเข้าบริการได้ครับช่างหลังครับ
ครับช่างหลังแถวอ้อมน้อยอ้อมใหญ่
ครับ ครับ
สายสี่
ครับ
นะครับเบอร์โทร
083ครับ1276256ครับ
ครับผมมียางเปอร์เซ็นต์ก็มีเนาะ
มีครับยางเปอร์เซ็นต์ยางใหม่แม็กใหม่แม็กซิ่งอะไรเงี้ยได้เลยครับจัดตรงได้หมด
ยางเปอร์เซ็นต์ ได้เลยเนาะ
ได้ครับ
กระทะก็มีเนาะกระทะเดิมๆเนาะ
มีครับยางอะไรที่เป็นป้ายแดงมีหมดเลยครับ
ครับผมครับผมเดี๋ยว
ป้ายแดงติดรถนี่ครับ
ครับงั้นก็ติดต่อมาได้นะครับพี่น้องหรือโทรตามที่เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โชว์ให้นะครับคือคนชอบนกด้วยนะครับทำงานกิจการส่วนตัวด้วย
ครับ ครับ
นะครับถ้าลูกค้าไม่มาก็นั่งดูอย่างงี้พี่อย่างงี้ขันอย่างงี้นะครับคือความสุขเนาะ
ครับ
ความสุขนะครับผมยังไงก็ขอฝากติดตามนะครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ช่อง Jassada Sangdee ครับผมพี่น้องพอดีลูกค้าเข้ามาเนาะผมกับช่างหลังน้องชายลาไปก่อนครับสวัสดีครับช่างหลังครับ